วันนี้เราก็จะพาพี่สาวทั้งสามท่านไปตลาดแลงกันนะจ๊ะ สาวมนพาเที่ยวตลาดแลงเด้อพี่น้อง จักสิได้หยังไปสู่ เอาให้เงินกันอย่า จักสิได้หยังไปสู่เพิ่นกินเด้อพี่น้องเอ้ย เดินตลาดกัน ตลาดที่นี่ก็จะเป็นบ้านๆ นะคะ
ชอบค่ะ ชอบ
ค่ะ ก็จะเป็นบ้านๆ ช่วงนี้จะถูกหน่อยก็
แกระวังวัว แกระวังวัว
ใช่ค่ะ ต้องระวัง
ระวังเด้อ ระวังเด้อ ท้องมาเนี่ย
ท้อง ไปท่าน ว้า มาจากโคราช ขับรถมาเองเลย ตอนแรกว่าจะให้เพิ่นเอารถข้าม เอารถจอดไว้อยู่ฝั่งมุกดาหาร เอาข้ามเลย ใจถึงมากเลย
อยากสัมผัส
<laughs> อยากสัมผัส สัมผัสมันจะเป็นไงนะ ตัวจริง
ก็จะชิว
ตัวจริงมันจะเป็นไง มันเหมือนในกล้องหรือเปล่า อะไรทำนองนี้ ตัวจริงก็สนุกเฮฮาปาร์ตี้แหละ ไม่มีอะไรหรอก กันเองค่ะ
นิ่มๆ ค่ะ นิ่มๆ ค่ะ กินได้ทั้งหมูทั้งแพง
ใช่ค่ะ ไปได้ทุก
ได้ทุกสถานการณ์
สถานการณ์
ได้ทุกอย่าง
ใช่
ไม่เคยเลือกค่ะ
ไฮโซก็ได้ โลโซก็ได้ค่ะ ได้หมดถ้าสดชื่น พี่น้องเอ้ย ขอแต่เข้าใจกันเนาะพี่เนาะ
ใช่
ค่ะ
สนุกก็ได้ จ้า ไปที่เหรอ
ทิ่มด่าเขานะ เอาดูนี่ อีนี่มันเป็นงัวเห็นไหม งัวเฒ่า
อีนั่นมันเป็นควาย
อีนี่งัวเฒ่า เห็นไหม งัวน่ะ เห็นไหมนะ
ควายนั่นน่ะเป็นควาย
มันเป็นงัวพี่น้อง นี่เด้พี่น้อง ไปจ่ายตลาดมา อันมนต์ก็ซื้อนี่แหละเนี่ย พี่สาวเพิ่นเอาเงินให้ก็จัดเต็มที่เลย เต็มที่ไปเลยเด้อ น้องมนต์จัดเลย พี่น้องก็ได้ผลไม้เนาะ ได้ผลไม้ เพื่อได้กินผลไม้ ก็จะมีหมู หมู นี่ของฝาก ของฝากคนได้มาแต่ประเทศไทย ก็คือจะมีหม่ำ มีไส้กรอกค่ะ หม่ำเมืองพล ว่าบ่าวเพชรชอบกิน ก็เลยซื้อมาฝาก ก็จะมีปลานิล ปลานิลสองตัวมาเลอะเลย ซื้อมาต้มยำสู่เพิ่นกินพี่น้อง เออ แล้วก็จะมีส้มปลา เพิ่นอยากกินส้มปลา มันก็เลยจัดไปสองถุงใหญ่ๆ เลยจ้ะ แล้วก็จะมีผักปังนำเด้อพี่น้อง ผักปังกา บางนั่นนี่ 40,000 กีบ ก็จะมี มันมีดอกผัก แล้วก็จะมีผัก สิเฮ็ดผัดผักนำ แล้วก็สิต้มยำนำ หมูก็อาจจะทอดกระเทียมก็ได้ เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ ขอจะได้ผัดผักก่อน เมนูแรกจะผัดผักให้กิน
แล้วไม่ดื่มแล้วคุณป้า
เออ ก็เพิ่งมาถึง
ไม่ เดี๋ยวแว้นมอเตอร์ไซค์ไปได้ แว้นมอเตอร์ไซค์
มันเด้ นี่เด้ มันนั่นแหละ
อยู่ใกล้นี่
มีงัวน้อยอะไรไป
ควายเฒ่ามันเห็ดก็เฒ่า
งัวน้อย
ไม่บอกเนาะ จะได้ซื้อมาทีเดียวแก
ต้องใกล้
มันมีขาประจำ ร้านประจำ เป็นกันเอง
นี่แหละชอบแบบกันเอง ไม่ชอบอะไรที่นี่ที่ไรมาก
ค่ะ
เป็นคนไม่ชอบ
กับเขา
แบบ
แต่ว่านี่
ได้กินฝีมือ
เขาก็บ่ได้ล็อกประตู
ไม่ เออ เขามากลางคืน
พี่แพรเป็นคนกิน
เออ ประตูเปิดไปเลย เอ้ย แล้วเข้าห้องน้ำเด้อโยนเด้อ
คนกินน้ำเยอะฉี่
เอารถบ่ได้ล็อก
นอนน่ะแห้งเบิดคืน อีแม่
เอามันเงียบ
เงี่ยงเข้าห้องเลยอีแม่
พี่นี่เป็นบางครั้ง
เป็นเบาหวานไง เขาเป็นเบาหวาน เบาหวานกินแล้วมันก็จะทำให้
ฉี่
ผัดครึ่งหนึ่งก่อน ผักอ่ะ มันเยอะ ผักน่ารับประทาน ก็จะซื้อกุ้ง ร้านกุ้งไม่เห็นมีเลย มาใส่ผัดผัก น่ากินนะ ร้านอาหารระดับ 5 ดาวเลยนะ
จ้า
ระดับ 5 ดาวเลยนะ หนูจะบอกให้
เชื่อจ้ะ เชื่อ